เพื่อนเราไปไหนวะ ยกคันเร่งให้หน่อยนะครับรถเดิม
โอ้พี่ช้าง
เฮ้เย่แล้วมองหน้ากูด้วยว่ะเฮ้ยมันจะเอากูวะเนี่ย ขี่พอมันๆนะครับทุกคนเราไม่ เน้นขับซิ่งไว้วิ่งชมวิวเอ้ย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับวันนี้ช่องช้างซิ่งอีกแล้วโกโกอะไรโกอะไรมาเสิร์ฟอ่ะ ไม่ใช่คันห้าแปดชักห้าหรอ ห้าแปดห้าเก้าชักห้านี่เฮ้ยชักเจ็ดด้วยไม่ใช่ได้ทุกคนวันนี้เราก็เอาบังลมห้าเก้าชักเดิมเรามานะครับเดี๋ยวไปลองขี่เล่นดูว่าเป็นไง ไปกัน เพื่อนเราไปไหนวะ ยกคันเร่งให้หน่อยนะครับรถเดิม
โอ้พี่ช้างก็ต้องยกให้ผม
<laughs> คิดว่าทริปนี้น่าไม่มีลูกใหญ่เท่าไหร่ทุกคนมีแต่แบบคนขี่ลูกเล็กๆจุ่มจิ๋มกัน เฮ้ยแรมแม่งก็เท่ว่ะ แรมก็เท่ว่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเที่ยวเล่นกันดีกว่า โนวาว่ะเฮ้ย เฮ้ย โนวาซิ่งว่ะเฮ้ยโคตรเท่ อ๋อ โคตรเกรียนอะเนาะ ไปกันนี่ห้าสามทรงเซงอะไรก็มีว่ะ มาหมดว่ะมาว่ะเฮ้ย ไปเลยโจ้ ห้าเก้าไม่ซัก ขี่พอมันๆนะครับทุกคนเราไม่ เน้นขับซิ่งไว้วิ่งชมวิวเอ้ย เฮ้เย่แล้วมองหน้ากูด้วยว่ะเฮ้ยมันจะเอากูวะเนี่ย อ๋อ นั่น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 นี่ เสียงเพื่อนเราวะ <laughs> เอ้กูก็เกลียดเหมือนกันนี่ ขี่พอสนุกพอได้ ขำขันเมามันกันนะ ไปแล้วจู้กำลังจะไปแล้วจู้ เขารอใครเปิดกันหรือเปล่า เอารถมันเยอะว่ะ เออ ไปไม่ได้อ่ะทุกคน รถมันเยอะรถมันเยอะไปไม่ได้ไปไม่ได้ นี่นี่แก๊งลูกใหญ่เข้ามาแล้วไปที่หมอ รถมันเยอะไม่มีที่เล่นหรอกทุกคน ไปแล้วจ้า เตะสามร้อย โอ้ดูกลมหลังดูกลมหลัง ใครมาเฮ้ยก่อนจะโดนคิกนรกว่ะเฮ้ย เฮ้ยก่อนโอ้ ยกเข้าโค้งยกเข้าโค้ง เฮ้ยคิกนรกก็มาว่ะเฮ้ย นี่แล้วทุกคนใครถามหาพี่มาสเตอร์วิวเอ้ย ใครถามหาพี่มาสเตอร์วิวแล้วนี่ตอนนี้เขามาขี่คลิกเล่นอย่างนี้แหละ ในแก๊งนี้นะครับที่มากันน่าจะมี พี่ชายแถวบ้านนะลูกใหญ่สุดลูกใหญ่ลูกโตสุดนี่ โหชักเจ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้หกเจ็ดชักเจ็ดหกหกชักเจ็ดนี่แหละมานี่ ไปเลยเจ้าไอ้ยากูทำหน้าหมอบก่อนกูไม่บิดนะ ทำหน้าหมอบนะเฮ้ย อันนี้อันนี้ก่อนอ่ะ แบบแหกอะ ห้าเก้าก็พอขี่ออกทริปแถวบ้านได้นะทุกคนแต่ว่าเอาไปขี่ไกลๆบ่ได้เลยโดนเขาแดกรับ ไอ้ช้างกอรอบล้อเนี่ยไม่มีใครเปิด รถโอปอไม่น่าจะไหวเลยดิหัวเทียนบอดไว้ดิ <laughs> เกียร์สี่ที่รอบหมื่นพัน หมื่นพันหนึ่งร้อย เกียร์สี่ที่รอบหมื่นพันหนึ่งร้อย ไม่มีใครมาไอ้ช้างเกาหัวเลย ห้าเก้าไม่ซัด อ้าวกวน ตอนนี้กวนโดนเราโดนแต่ว่าขากลับเลย <laughs> โดนกวนเลยก็เล่นกันพอสนุกสนุกขำๆนะครับไม่มีใครซีเรียสอะไรกันโอปอมันมาไหมนี่ ไปได้ปะ ดูนะ เดือดเลย ไอ้น้อยนี่มันของแท้วะเต๊ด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  เน่เน่เน่ อาจี มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอได้มันพอได้แก้ทุกคนแต่สู้แกไม่ได้หรอกรถแกไม่แรงกว่าเฮ้ย เฮ้ยรถกูอ่านก็ไม่ธรรมดาว่ะแรงอยู่นะ ได้เหรอ ฮะ เนี่ย เนี่ย กดมืดเหรอแต่ละคนเหรอ เดี๋ยวว่าหมอเถอะ <laughs> ลูกเล็กเซ็กจัด เป็นไงทุกคนสำหรับบักบังลมห้าเก้าเราพอขี่ออกทริปกับเพื่อนได้ไหมก็เม้นมาหน่อยนะ เม้นมาพูดคุยกันได้อันนี้แก๊งอะไรวะ ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่ก็พอได้ <laughs> โอปอบอกว่าเมื่อกี้เราจะพาจอดนะโอปอบอกเฮ้ยสิจอดเห็นอย่างรถกูมันจะได้เริ่มไหมมันละ <laughs> เหมือนรถแบบว่ารถมันมันต้องแบบว่าแทงปีๆไปเลยมันถึงจะเดินนะครับ ถ้าแบบ อยู่ดีบิดไปมันไม่ไป นะ